มีผู้ถามมาว่า เคยโยมได้เคยนั่งสมาธิมานานหลายปีแล้ว ก็มีเสียงเปิดเปิดประตูได้ยินเสียงก็ คราวนี้ก็เสียงก็มีเสียงถามมาว่าได้ยินเสียงเปิดประตูไหม ก็เลยพยักหน้า อันนี้เป็นการจิตสอนใช่ไหมคะ อันนี้ถ้าเราจัดอยู่ในรูปในเรื่องของการปฏิบัติธรรมแล้วไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสมถะวิปัสสนาแล้วเนี่ยสมถะแปลว่าความสงบระงับเนี่ยเราจุดประเด็นก็คือให้ได้ จิตใจที่สงบระงับก็คือตั้งแต่รูปฌานหนึ่งสองสามสี่ อะไรเงี้ยเราปฏิบัติรูปฌานนะรูปฌาน กรณีกรณีนี้เราถ้าสมมุติว่าเราปฏิบัติไปในระหว่างปฏิบัติเนี่ย กระบวนการของการปฏิบัติธรรมจะสมถะไปแล้วต้องการความสงบระงับ แต่วิปัสสนาไปแล้วต้องการปัญญาถ้าเราพูดในแนวของสมถะแล้วเนี่ย พอเรานั่งสมาธิมาหลายปีแล้วเนี่ยเราย่อมรู้จักสติสมาธิที่ละเอียดเข้าไปตามลำดับชั้น ส่วนของการที่เราได้ยินในเรื่องของนามธรรมเรื่องของจิตที่ว่าจิตสอนอะไรเนี่ยนะความจริงแล้วมันเป็นเรื่องของสังขารการปรุงแต่ง คือตัวเจตสิกที่มาประกอบกับจิตนั่นเอง เจตสิกนั้นน่ะถ้าเรามีสติสมาธิที่ละเอียดเข้าไป นะมันก็ถ้าทางตาก็เป็นเป็นตาทิพย์ถ้าเป็นหูก็หูทิพย์อะไรเงี้ย <laughs> หรือว่าเข้าไปสู่กายทิพย์ เป็นใจทิพย์ เป็นเจโตปริยญาณครับไปรู้ความละเอียดของในภพภูมิต่างๆในแง่มุมต่างๆเพราะนั้นเป็นอภิสังขารการปรุงแต่งที่ยิ่ง จะเป็นบุญญาภิสังขารบุญญาภิสังขารหรืออเนญชาภิสังขาร การปรุงแต่งในฌานสมาธิ ในการปรุงแต่งที่ยิ่ง การปรุงแต่งนี่ก็ อย่างเราได้ยินเสียงเปิดประตูเนี่ย แต่ขณะที่เราลืมตาดูมันก็ไม่มีเสียงเปิดปิดประตูถ้ามันเสียงถ้าเราลืมตาดูมีเสียงปิดเปิดประตูจริงๆนั่นก็เรียกว่าเราหลับตาหลับตาไปไอ้เสียงเปิดประตูประตูเปิดปิดประตูจริงๆก็มี แต่อีกอย่างหนึ่งเราหลับตาไปพอเข้าไปสมาธินี่ยังไม่ทันจะเท่าไหร่เลยได้ยินเสียงเปิดปิดประตูลืมตามาดูเอ๊ะมันก็อยู่ยังอยู่อย่างเดิมอะไรอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าจิตมันปรุงแต่งเป็นพวกอภิสังขารมาร นะ เป็นอภิสังขารมาร ฉะนั้นเจตนาเราต้องการให้สู่ถึงความสงบความเต็มความสมบูรณ์ของจิตแต่นี่มันต้องผ่านไอ้พวก พวกสิ่งเหล่านี้ มาหลอกล่ออยู่ตามริมทางตาม ไอ้การปรุงแต่งอย่างนี้เนี่ยมันมีทั้งจริงแล้วก็มีทั้งไม่จริง ถ้าสติสมาธิของเราคมชัดเข้าไปดีเนี่ย เรื่องราวของมันที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาจริง นะถ้าเป็นมันมันในถ้าสติสมาธิของเรายังไม่ดี ยังไม่ละเอียดไม่ถี่ถ้วนอะไรเงี้ยมันก็เกิดการเป็นการที่เรียกว่าเหมือนกับเป็นมารหลอกลวงเพราะฉะนั้นถึงได้บอกจริงก็มีไม่จริงก็มี ขึ้นอยู่กับสติสมาธิแต่ถ้าจะเป็นการเจริญวิปัสสนานี่ก็เรียกว่าเป็น อ่าเป็นไอ้พวก อุปกิเลสชนิดหนึ่งวิปัสสนูกิเลส ไม่ต้องไปสนใจมันเลยไอ้พวกตาทิพย์หูทิพย์มีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชหรือมีอะไรแต่มีอะไรเนี่ยเรื่องเรื่องโลกหยาบโลกละเอียดเนี่ยเรามีหน้าที่ปฏิบัตินะ เห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเนี่ยไปตามฐานต่างๆแต่ข้างทางมันจะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยไม่ต้องไปสนใจ ถ้าเราอยากจะคล้ายๆว่าสนใจบ้างเราก็รู้แล้วก็เราก็วางไว้แล้วเราก็เจริญให้สติอยู่กับสัมปชัญญะอยู่ในฐานกายเวทนาจิตธรรมต่อไป ให้ผ่านจุดนี้ไปเพราะว่ามันทำให้เราเสียเวลาสงสัยโน่นสงสัยนี่ เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เรายังไม่เคยพบไม่เคยเจอเนี่ยจะ มันก็เกิดความสงสัยเราก็ลองลองดูแล้วกัน ถ้าเกิดแล้วเราคิดว่าเรามีสมาธิละเอียดสมาธิดีชัดเจนฌานดีอะไรแต่ไม่อะไร นะเราก็ลองพิสูจน์ดูก็ได้ นะของพวกนี้มันก็มีทั้งจริงและไม่จริงเพราะนั้นอย่าไปยึดอะไรเป็นสาระสำคัญขอให้เราสติอยู่ในฐาน แต่ถ้าถ้าเป็นสมถะแล้วก็มุ่งหน้าทำสมถะต่อไปถ้าเป็นวิปัสสนาก็อย่าไปสนใจมันเพราะฉะนั้นให้มีสติสมาธิและก็ปัญญา ที่จะผ่านในจุดนี้จะจริงก็ช่างไม่จริงก็ช่างเราจะผ่านไปทำใจให้แจ่มใสให้ได้ก็พอแล้ว